แล้วครับ
เปิดหรือยังหน้าที่47โอ้เสียงเปิดหนังสือกันแบบฟืบฟืบฟืบกันเลย
หนูเจอแล้วนะคะ
หน่วยที่ 3เปิดเจอกันแล้วใช่ไหมคะ
เจอแล้วค่ะ
เจอแล้วนะอยู่ในหน้าที่47เราจะเรียนกันในหน่วยที่3
เจอแล้วครับ
โอเคครับ
เจอแล้วค่ะ
โอเค
อยู่ข้างคุณครูเลย
เจอแล้วค่ะ
สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าอินเทอร์เน็ตมีส่วนช่วยให้นักเรียนเรียนรู้อะไรได้บ้างคะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะว่าอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะให้ นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรได้บ้าง
ก็เรียนรู้เรื่อง
เรื่อง
การ
ความคิด
อะไรครับ
หาความรู้ต่างๆจากสื่อออนไลน์
สร้างสรรค์
เรียนหมดนะ
ครับ
เรื่องสื่อออนไลน์เรื่องอะไรได้อีก
เรียนหมดนะ
เรื่องความรู้ทั่วไปได้เนาะพวกเกี่ยวกับ
หาข้อมูล
การเรียนรู้ต่างๆในนี้อินเทอร์เน็ตก็สามารถช่วยให้เราเรียนรู้ได้เนาะความเหมือนกับเป็นการหาความรู้เพิ่มเติมจากนอกหนังสือ
หาข้อมู ลครับ
ถูกต้อง
อย่างเช่นเราเรียนซูมอยู่ใช่ไหมคะ
ต่อมา ใช่ค่ะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับในเรื่องที่หนึ่งนี้เนาะในเรื่องของอินเทอร์เน็ต
เดี๋ยว
ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนี้จะเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนาะที่เชื่อมต่อกันแล้ว เหมือนกับเป็นการควบคุมทั่วโลกเลยที่ทำให้เป็นการติดต่อสื่อสารที่มีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะช่วยในการเรียนรู้แล้วก็เป็นการสอนเราเนาะให้เราเรียนรู้ในข้อมูลต่างๆได้ดียิ่งขึ้น เราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการรับส่งอีเมล การทำข้อมูลส่วนตัวต่างๆเช่นประวัติส่วนตัวของนักเรียนเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้จากทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นการทำงานเอกสาร เด็กๆรู้ไหมคะว่าการทำงานเอกสารเราใช้โปรแกรมอะไรในการทำได้บ้าง
งานเอกสารเหรอ
ใช่ งานเอกสารเด็กๆรู้ไหม
ก็เหมือนเห็นในอันนึงนะ
เห็นน้อง
ที่มันคล้ายๆเหมือนเป็นรูปโน้ตอะเป็นรูปกระดาษโน้ตอะ
ใช่ค่ะเห็นน้องกัสจังยกมือขึ้นมาเนาะขอตอบใช่ไหมคะ
Windows Workspace หรือเปล่าคะ
ใช่ ถูกต้องเลยกัสจังเก่งจังเลย มีอะไรอีก
น่าจะเป็นแอปจดข้อมูลนะครับผมว่า
ใช่ครับ
อู้อันนั้น
หรือว่าจะเป็น
อาผมเคยใช้
อืม อ่า
ที่สี่
นอกจากที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานเอกสารต่างๆแล้วเราก็เรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจได้เหมือนกัน อ่าหรือจะเป็นการทำธุรกรรมทางด้านการเงิน พวกแอปการเงินต่างๆเนาะที่เรารู้จักกันก็จะมีแอป
บัญชี
ธนาคาร
แอปธนา
ใช่แอปธนาคารต่าง
อันที่สี่กับอันที่ห้า
มันนี่วอลเล็ต
อาหนูชอบทำบ่อยเลย
ๆใช่ ใช่ครับ
ในการทำธุรกิจการเมือง
เราจะเห็นว่าผู้ใหญ่เขาจะทำกันเนาะกับทางธุรกรรมทางด้านการเงินในแอป
ส่งอีเมล
คือ
ธนาคารต่าง
อาหนูบอกว่าทั้งหมดอะมันเป็นทอง แต่ว่ามันจะมีสองอันก็คือทองลงกับทองขึ้น
ๆนี่ใช่ครับ
ซึ่ งอาหนูเชียร์ฝั่ง ซึ่งอาหนูอยู่ฝั่งทองลง
ทองลงหมอง
ก็แบบว่าสีเขียวก็คือแบบธุรกิจการเมืองสู่ธุรกิจการเมืองพัฒนาขึ้น
การเงิน อืมใช่ อดเรารู้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเข้าสารใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้น้อง โอ้เก่งจังเลย
หนูชอบมัดจุกเพราะว่าผมมันจะบังหน้าเพราะหนูไม่ยอมตัด
อ๋อชอบมาจุกด้วย โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะที่เราเรียนรู้กันก็คือในเรื่องของเครือข่ายสังคมออนไลน์เด็กๆรู้ไหมว่าเป็นยังไงเครือข่ายสังคมออนไลน์
หนูไม่อยากตัด เป็นการไลน์หากันเหรอครับ
ใช่อย่างนั้นก็ใช่เหมือนกันครับในการไลน์หากันพวกแอปต่างๆพวกไลน์
ส่งอีเมล
การแชร์อะไรหา
ใช่ ไลน์ Facebook
เฟซ แอปนี้เหรอคะ
Instagram ถูกต้องเลย
ของหนูชอบใช้ไลน์
ใช่ครับ
ชอบใช้ละ
เหมือนกับที่ครูไม้ส่งลิงก์เรียนให้นักเรียนก็เหมือนกันก็เป็นการสื่อสารทางด้านสังคมออนไลน์เหมือนกัน
ชอบใช้ไลน์
ต่อมา แล้วก็มาดูกันใน ต่อเนาะในหัวข้อที่
วุฒิจอบ
1.1 เป็นการสืบค้นข้อมูลโดยการใช้อินเทอร์เน็ต เด็กๆเด็กๆเคยค้นหาข้อมูลอะไรบ้างไหมในอินเทอร์เน็ตสืบค้นข้อมูลต่างๆ
อ๋อค้นหาเรื่องรูปภาพ
เด็กๆเคยทำไหม
ไม่เคยครับ
ต่างๆ
คนอื่นเคยทำไหมครับ
ไม่เคยเห็นแต่แม่ทำ
นะ เอ้ยหนูเคยหาข้อมูล
อ๋อเคยเห็นแต่แม่ทำ
ผมเคยครับ
แต่ว่าเหมือนกันแบบ
อ๋อเคยแล้วคนที่เคยทำนี่หาข้อมูลอะไรบ้างครับ
สมมติเราไม่รู้จักไม้กวาดอันนี้เราก็ search
หาข้อมูล
แล้วเราก็
ข้อมูล
อะไร
จะรู้ว่าอ๋ออันนี้คือไม้กวาด
แต่ อย่างเช่น Google Translate ค่ะ
หาข้อมูลที่เราไม่รู้
ใช่อย่างเช่นข้อมูลที่เราไม่รู้เนาะ
สมมติว่าเราไม่รู้ว่านี่มัน ไส้หรือว่าดินสอไม่ หรือว่าดินสอไส้ดี
หาข้อมูล
แต่ว่าเป็นไส้ที่แบบไม่สามารถเปลี่ยนได้
อืมโอเคครับ
ถ้าเราไม่รู้เราก็หาในอินเทอร์เน็ต
ไส้เหลา
ใช
ว่าเป็นไส้ที่มันเป็น
่ถูกต้องถ้าอันไหนที่เราไม่รู้เรา
หา
ไส้ที่มันต้องเปลี่ยน
ก็จะหาในอินเทอร์เน็ตเนาะถูกต้องเลย
เราก็สามารถรู้ได้ว่า
ช่วยได้ทุกอย่าง
เวลา search เราก็สามารถรู้ได้ว่าอ๋ออันนี้มันคือดินสอเปลี่ยน
อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเนาะ
แต่ว่า Google ของ
ไส้
โอเค
หนูยังไม่ทำงานเลย
มันคือดินสอเหลา
โอเคเดี๋ยวมาฟังกันต่อเนาะอ่ะก็คือในการสืบค้นข้อมูลโดยการใช้อินเทอร์เน็ตนี้เนาะเราก็จะใช้ส่วนมากแล้วเราก็จะเห็นผู้ใหญ่เนาะเขาก็จะใช้ค้นหาข้อมูลต่างๆที่เราไม่รู้อย่างเช่น
ครับ
เราอาจจะหาวิธีการติดตั้งโปรแกรม Zoom เราไม่รู้ว่าเราจะติดตั้งยังไงเราก็มาหาในอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันเช่น
ใน Google
เราค้นหาใน Google Chrome Microsoft Edge หรือว่า Firefox อย่างนี้เนาะเราก็สามารถที่จะหาข้อมูลที่เราไม่รู้ในแอปนั้นได้เลย
หรือว่าแอปโหลด
อ่า หลังจากที่เรียนของครูไม้จบเด็กๆอาจจะลองไปค้นหาดูก็ได้นะ
ครับ
ต่อมา เรามาดูกัน
ที่เจาะคนรอบโลกนะครับอันไม่แกะไฟฟอกอ่ะ
ใช่ครับ ต่อมาเนาะเราก็มาดูกันว่าในการสืบค้นข้อมูลจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่แบบครับ เห็นหน้าจอครูไม้ไหม มีทั้งหมดกี่แบบ
เห็นครับ
เห็น
มีกี่แบบคะ
มีสองแบบค่ะ
มีสองแบบแบบที่หนึ่ง
สองแบบ
แบบครับ
คือแบบอะไร
สองแบบ
แบบที่หนึ่งคือแบบอะไรคะ
แบบ
ที่หนึ่งคือแบบ
แบบอินเด็กซ์ครับ
การสืบค้นแบบ อิน
ใช่เป็นการสืบค้นแบบ
เทอร์เน็ต
index ก็คือเป็นการสืบค้นข้อมูลจากหัวข้อต่างๆตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นหมวดหมู่เนาะอาจจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าหนังโทรศัพท์มือถืออันนี้คือเป็นการค้นหาแบบเป็นหมวดหมู่ ต่อมา
Entertainment
ในหัวข้อที่สองคือเป็นการแบบ search เนาะก็คือเป็นการสืบค้นข้อมูลโดยใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตโดยการระบุคำหรือเป็น keyword นั่นเองคล้ายๆกับอันเมื่อกี้
ครับ
การสั่งซื้อเหรอครับ
เลย ใช่ถูกต้องอาจจะเป็นการค้นหา
เป็นการสั่งซื้อเหรอ อ๋อแบบว่าสมมติหนูสั่งซื้อเสื้อจาก
ข้าวผัด
Shopee ก็มาส่งหนู
ใช่ถูกต้องเลยข้าวสาร ใช่เป็นการค้นหาแบบเป็นคำไปเลยอย่างเช่นเป็นคำที่เจาะจงเราอาจจะหาวิธีการทำกับข้าวอย่างนี้ อาจจะเป็นวิธีการทำข้าวผัด อย่างนี้เป็นต้น
ทำก๋วย
ต่อมา แล้วก็มาดูกันต่อเนาะในการสืบค้นแบบ search ครับ
หนูหาไม่เจอ เริ่มตามพอไปยัง
ต่อมาเนาะเราก็จะมาดูกันในเรื่องของการสืบค้นแบบ search ก็คือเราจะเข้าใช้งานโดยการใช้เว็บไซต์ในการสืบค้นข้อมูลเช่น www.google.com ลงในช่องของเว็บนั่นเองแบบนี้เลยแบบใน
ครับ
www.com
รูปภาพเลย อันนี้คือเป็นขั้นตอนของ
เหมือนว่าแม่หนูใช้บ่อยเลยนะครับ
การค้นหาข้อมูลเนาะเด็กๆอาจจะเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่เนาะในการ search หาข้อมูลโดยการเข้าเว็บไซต์อันนี้เนาะ google.com
หนูก็ search เหมือนกันเพราะว่าบางทีหนูก็ไม่รู้คำ
ค่ะ
เขาก็บอก
ใช่
ถ้าเราไม่รู้อาหารไทยเราก็
ใช่ ต่อมาหลังจากที่เรา
แม่หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย
ไป ค้นหาใน Google ได้
เข้าเว็บ google.com ไปแล้วเนาะ
ภาษาไทยก็จะแย่อยู่แล้ว
มันก็จะขึ้นหน้าตา
แย่ใหญ่
ครับ
Google แบบนี้ขึ้นมา เราก็จะพิมพ์ข้อมูลที่เราไม่รู้เนาะ อย่างเช่นอันนี้คือเป็นการค้นหาขนมไทย พอเราพิมพ์
ชายขนมจีบ
keyword ไปแล้วที่เราจะ
หนูเคยลอง
เลือก
ค้นหา
search
อาหารไทยครับ
เราก็กด
อยู่
คำว่าค้นหาได้เลย
ก็คือเครื่องมือ ในการทำเกษตร
ใช่มันก็จะ
และ
เปิด
เราก็สามารถ
ก็
อยู่
ที่จะเลือกข้อมูลต่างๆได้เลยตามในรูปภาพที่ครูไม้ได้ให้ดู
ขั้นตอนการทำขนม หนูจะทำขนมกัน
บอกว่าเปิด
หนูจะทำขนมกับแม่
ต่อมา ในข้อ 1.2 นี้เนาะก็คือเป็นข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ต ก็คืออย่างนี้ก็คือจะเป็นข้อตกลงในการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ต้องปฏิบัติตาม เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและก็ผู้อื่น
พอพี่
ข้อปฏิบัติก็คือมีดังนี้ก็คือเราจะต้องใช้ภาษาที่สุภาพและเหมาะสมในการสนทนา
พ่อ พ่อ
ต่อมาก็คือเราจะต้องไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมลงในสื่ออินเทอร์เน็ต และข้อสุดท้ายคือข้อที่3เราจะต้องเคารพสิทธิและข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นด้วยในการค้นหาเนาะ การใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกัน ต่อมาครูมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆได้ดูเนาะ ครูเปิดให้ดู
ไม่ใช่ไม่มี อ้าวแอปเหมือนกัน
ไม่มีเสียง
เอ้ย
ได้ยินเสียงไหมคะ
เนี่ย ไม่ได้ยิน
ไม่ ยิน
ไม่
ไม่
ครับ
ได้ค่ะ
ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยครับ
ไม่ได้ยินใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดใหม่นะ
ได้ยินค่ะ ไม่ได้ยินแต่เห็นภาพ
ไม่ได้ยินเนาะ
หนู อยู่กับ
ได้หนูก็เห็นแต่ภาพ
รูปแบบ
โอเค เปิดให้ใหม่
ได้ยินเสียงอยู่ค่ะ ได้ยินแล้วค่ะเสียงแล้วค่ะ
ได้ยินแล้ว
โอเค ได้ยินแล้วนะคะอาจจะตั้งใจฟังนะเด็กๆ
ได้ยินแล้วค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินแล้ว
เดี๋ยวตั้งใจฟังนะ
เองดู
เนี่ย เสร็จแล้ว ดูเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกครับ เดี๋ยวครูขอสรุปก่อนนะเมื่อกี้ที่เราดูกันไปเนาะเดี๋ยวครูขอสรุปให้เด็กๆได้ฟังกันก่อน สรุปความรู้ที่เราได้เนาะเมื่อกี้ในคลิปที่เราดูกันไปเนาะเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเลย วิธีการใช้งานเทคโนโลยีให้ปลอดภัยใช่ไหมคะข้อที่หนึ่งเลยเราจะต้องไม่ทำอะไรคะข้อที่หนึ่ง
สีดำนะคะ แต่ว่าน้องยังเรียนอยู่นะคะ
ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วน
ไม่เปิดเผยตัวตน
ใช่ข้อที่หนึ่งเลยเราจะต้องไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว
ข้อมูลส่วนตัวเช่นเลขบัตรประชาชนชื่อนาม
เช่น ข้อมูลเลขบัตรประชาชนหรือว่าชื่อนามสกุลของเราให้กับบุคคลที่แปลกหน้า สำหรับข้อที่สองล่ะเราจะต้องไม่ทำอะไร
การรหัสผ่านให้เปิดเพื่อป้องกันไม่ให้
ข้อที่สอง
ใส่รหัสผ่าน
ผู้อื่นเข้าถึง
ใช่ข้อที่สองเราต้องกำหนดรหัสผ่านให้ปลอดภัย
ตัวได้มันเป็น
เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวเราได้
หนึ่ง
และข้อที่สามเราจะต้องไม่ทำอะไรข้อที่สามเราจะต้องทำอะไรต่อไป
ออกจากระบบทุกครั้ง
ใช่ค่ะเราจะต้องข้อที่สามต้องออกจาก
ระบบ
ระบบ
ระบบทุกครั้งหลังที่เราใช้งานเสร็จ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาใช้งานเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวและป้องกันในการถูกโจรกรรมข้อมูลของเราได้ และข้อที่สี่เราจะต้องติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส
ติดตั้งโปรแกรมไวรัส
เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นเนาะ
ติดโปรแกรมป้องกันไวรัส
ไวรัส
คุณครูครับ
เกิดขึ้นแล้วค่ะ
ครับว่าไงครับ
ถ้าเกิดคอมค้างถ้าเกิดอะไร ถ้าเกิดเครื่องครูค้างหรือว่า เมลเต็มหนูแนะนำมาเลยนักคีนเนอร์ เป็นแอปกำจัดไวรัส
อะไรนะ
โอเคค่ะ
นักคีนเนอร์
ใช่
ตอนนี้
เป็นแอปกำจัดไวรัส
พี่กำลังขายของอยู่
ใช่หรอครูคะ
ขา ว่าไง
นี่มันแนะนำ
กัสจัง
ไวรัสของปลอมอ่ะมันจะไปแฮกรหัสค่ะ
ซึ่งสามารถกำจัด ได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ
ทุกคนทุกคนเงียบก่อนเข้าสารกำลังจะขายของ
แถมจะเพิ่มช่องถ่ายรูปของเราตั้ง100 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย
เขาไม่ได้ขายของนะ
อุ้ย เข้าหมอสปอนเซอร์เข้ากี่อันแล้วว่ะ
เห็นแล้วบอก ตั้ง100ช่องเนี่ยที่เพิ่มให้เราเนี่ย
ใช่ น้องปอป้อปอป้อยกมือขึ้นเนี่ย จะตอบเหรอคะ
อย่าลืมให้แอปคะแนน5 ดาวด้วยนะ
อันนี้สปอนเซอร์หรือเปล่าคะ
หนูไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
สปอนเซอร์
โอเคครับ
ครับบอกว่ามาแล้วเฉยๆครับมันก็ไม่ลงเอง
หลังจากที่เราฟังวิดีโอกันไปแล้วครูมายมีงานให้เด็กๆได้ทำหนึ่งชิ้น เป็นการบ้านนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะ
ครับ
การบ้าน ก็คือ
ทุกหูเลย
ฟังคำชี้แจงเลยก็คือให้นักเรียนเขียนข้อความที่เกี่ยวกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยที่ครูมายสรุปให้นักเรียนได้ฟังไปเมื่อกี้เนาะให้เด็กๆสรุปตามความเข้าใจของนักเรียน พร้อมทั้งตกแต่งให้สวยงามหลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของนักเรียนด้วยนะคะสำหรับใบงาน
คุณครูค่ะในสมุดสีฟ้าใช่ไหมคะ
ให้ทำในกระดาษธิดาค่ะทำลงในกระดาษธิดา
โอ้
ยังมีอยู่ไหม
แต่หนูไม่มีกระดาษธิดา
มีค่ะมีค่ะน่าจะนะคะ
หมดแล้วหนูมีแต่กระดาษ A4 อ่ะ
อ๋อส่วนมากมีสมุด ค่ะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดเล่มสีฟ้าแล้วกันค่ะ เขียนเป็นชื่อวิชาครูไม้เลยนะ วิทยาการคำนวณ
สมุดเล่มสีฟ้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วให้ทำยังไงต่อครับ
ใช่ค่ะเล่มสีฟ้าเลย
อันนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวครูไม้ให้ดูคำชี้แจงอีกรอบนึงนะ
กุมารครับแล้วให้ทำไงต่อครับ
เด็กๆเขียนตามนะ
เอาหนังสมมติว่า
แบบนึงค่ะแบบนึง
สมุดสีฟ้าเอาไว้วาดรูปอันแล้วกันนะ
โอเค
เพราะว่ามันจะสีวาดรูปเท่านั้นเลย
นี่คำชี้แจงของครูไม้นะ เด็กๆมองเห็นไหม
เห็นค่ะ
เขียนคำชี้แจงตามนี้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวครูไม้แปะให้ลงเดี๋ยวครูไม้แปะลงในไลน์กลุ่มห้องให้อีกทีนึงนะสำหรับโจทย์ถ้าใครเขียนไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อส่งให้เพื่อนๆที่ไม่ได้เข้ามาดูเนาะ อันนี้ทำเป็นการบ้านนะ เดี๋ยวเด็กๆทำเสร็จแล้วส่งลงในไลน์กลุ่มห้องของเด็กๆด้วยนะ
คุณครูคะ
ค่ะ
มันต้องเขียนวันเลขที่ อะไรอ่ะ วันเดือนปีหรือเปล่าคะ เขียนด้วยเนาะ
เขียนค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ข้างบนเด็กๆก็เขียนวันที่ก็คือวันนี้เนาะที่เราเรียนกันก็คือวันนี้แล้วก็เขียนคำชี้แจง
คุณครูครับ ให้ทำไงต่อนะครับ
ครับ
ต่อนะครับ
ข้างบนก็คือให้เราเขียนวันที่ใช่ไหมคะแล้วเราก็เขียนคำชี้แจงรายละเอียดที่ครูมายบอก ก็คือในหน้าจอตอนนี้เลยและเด็กๆก็เขียนข้อความมาเลยว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ในตามความคิดของเด็กๆมีอะไรบ้าง อย่างที่ครูไมค์อธิบายไปเมื่อกี้เลยก็คือเราจะต้องมีการเปลี่ยนรหัสทุกครั้งจะต้องมีการออกจากระบบทุกครั้งหลังจากที่เราใช้งานเสร็จอย่างนี้เนาะ ให้เขียนมาเป็นข้อๆเลย แล้วก็หลังจากที่เราเขียนเสร็จแล้วเราก็ ตกแต่ง วาดรูปให้สวยงาม แล้วก็ส่งลงมาในไลน์กลุ่มห้อง
เมื่อกี้หนูไม่ได้ยินอะค่ะ ต้องเขียนวันเดือนปีด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเขียนด้วยวันเดือนปี ใช่
แล้วก็เขียนคำชี้แจงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนคำชี้แจง
ตรงกลางหรือว่าตรงชิดเส้นแดง
ตรงชิดเส้นเลยค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วก็เขียนอะไรต่อครับ
เขียนทันไหมเอ่ย
ยังไม่เสร็จ
โอเคน่าจะพอได้อยู่ครับ
เดี๋ยวครูไม้จะปล่อยเด็กๆแล้วนะ
คุณครูคะให้เอาเล่มใหม่เลยใช่ไหมคะ
วันนี้
ใช่ค่ะเล่มใหม่เลย
เอาเล่นมา
วันพุธเหรอครับวันนี้หรือว่าวันศุกร์
วันนี้วันศุกร์แล้วนะ วันนี้วันศุกร์นะ วันศุกร์ที่ 5
วันนี้วันศุกร์ 5 พฤศจิกาซึ่งเป็นวันเกิด
วันศุกร์
ถูกต้อง
ดิฉัน
วันเกิดใครนะ
วันเกิดหนู
วันเกิดหนู
วันเกิดเอ่ย
โอเค
ไม่มีหนูมีแต่แมว
เดี๋ยวครู ปล่อยเด็กๆแล้วนะ ให้เด็กๆไปทำการบ้านของครูไม้
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะเด็กๆ
โอเคครับ
บ๊ายบายค่ะ ครูไม้แคปให้ดูนะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เริ่มทำการบ้านส่งครูด้วยนะ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ครับ
บาย
เออ
บางคนก็เรียน